ขอ
ป้อนเลยค่ะลูก ถ่ายรูปด้วยนะคะ เออยืนข้างๆก็ได้
น้องอะไรนะน้องอะไรนะ
พิงกี้ค่ะ
วันนี้พี่หญิงนะคะก็ หญิงนะคะก็ เป็นจอน้องพิงกี้สุดสวยนะจ๊ะ
ค่ะ
ขอหวยหน่อยได้ไหม
ค่ะ ให้ถูกหวยรวยเบอร์
ได้เลขอะไร บอกหน่อย พิงกี้
ได้เลขอะไรนะเก้าสามห้า
โอ้เก้าสามห้าด้วย โอ้ได้จากไหนคะยาย
ค่ะไม่รู้
เอาไม่ให้เหรอ
อ่าไปป้อนเลยจ้า
เอากินใส่ไปก่อน อ้าปาก อ้าปาก อันนี้เขาเป็นอะไรยายด่างๆเนี่ย พิงกี้น่าสงสารมาก พิงกี้ โอ้ย ระวังติดคอระวังติดคอ
อยากเอาหมดเลยพิงกี้
ทีเดียว เออเขารู้ว่าเอาตรงไหนก่อน เออ
เก่งจังเลยพิงกี้
เก่ง เก่ง เออ พิงกี้เป็นขี้กาก อ้าว อืม
กลัวนะพิงกี้นะ
ให้หวยอะไรนะ ให้หวยอะไรนะ
เรากลัวนะพิงกี้นะ
น้องพิงกี้
อีแล้วของหนูหยอดไปเมื่อกี้นะ
อ้าว หายไวๆ หากท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดมินถ่ายให้ทุกท่านดูนะคะ ก็แม่ตะเคียนนะคะที่วัดป่าพานเพชรนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะท่านผู้ชม แอดมินจำได้นะคะ ตอนนั้นมาครั้งแรกเลยนะคะ เคยได้นะคะ สามตัว อุ้ยเหมือนห้าหนึ่งแปดเลยอะค่ะ นี่นะคะ เหมือนห้าหนึ่งแปด เนี่ยค่ะ หนึ่งห้าหนึ่งแปดนะคะ เนี่ย ใหญ่มากๆเลยนะคะ ห้าหนึ่งแปด อุ้ยตรงกับเลขป้าหยงอีกแล้วค่ะ ห้าหนึ่งแปด สาธุ สาธุ อืม ตรงป้าหยง ห้าหนึ่งแปดนะคะ ต้องดูตรงนี้เนี่ย อันนี้ห้านะ ห้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง แปด สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแอดมินนะคะ ก็จะพาทุกท่านเข้าไปด้านในนะคะ ตอนนี้แอดมินอยู่ที่ วัดป่าพานเพชรนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่สวงกันค่ะ
นาโตตโมนาโตวารุตโม นาโตปัจเจกพุทโธจาสังโฆนาโตตาโรมานิปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติกายุวโน นี้การสะเดาะเคราะห์แต่จะใส่ห้าบาทบาทสองบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยไป อืมได้ เสร็จแล้วเอาน้ำไปสวดข้างนอกนะน้ำไปสวดข้างนอก อธิษฐานลดแล้ว นะ นายเพิ่มพูนไม่แล้ว ไม่ใช่ชื่อรถ เขาให้ลดแล้วครับ เดฟพินเด ธรรมดาต้องผสมปูน แกมาช่วยแก้เสียโดยเร็วให้หาย ตายสารพัดเคราะห์สารพัดตายสารพัดรอบจักรวาลหังวันทามิตุระโตนาราเตธรรมเทหเตปารมจึงตั้งกูให้เป็นนายแก่ฝูงผีทั้งหลายสารพัดผีในแหล่งละเป็นไรมาเป็นพระขันยายาสีขันกูบนไปแต่ละที ตัดทั้งฝูงผีผีเหือดผีเลือดผีลมมันมีฤทธิ์ผีหิผีเรือน ผีเคลื่อนผีกากผีกระดาผีกระดังไม้ผีเกล็ดแร่ ผีแก่ผีเกมผีทุเรียนนันทกในข้ออันเถอะ ในในและภายนอกให้ออกตัวถังสภาพกายเอหิมะมะพุทธังสาราหิโสมาเนมาทังสาราหิโสมาเนมา อาคัจฉาหิสังฆังสาราหิโสมาเนมา อาคัจฉาหิพุทธพระธรรมขันธ์ขอนิมนต์มาซอยเจิดพุทโธเจิด ธัมโมเจิดสังโฆเจิดเจิดใดเจิดดีอันผีอยู่ซ่านผีอยู่บ้านผีอยู่สองผีอันใดบูหิสิบสองผีอันใดบูข้องสิบสี่ผีอันใดบูหิยี่ข้องเจียงขอนิมนต์ลงมาซอยเจิดพุทโธเจิดธัมโมเจิดสังโฆเจิดผีอูจูโมข้อง
พาไปแล้ว
เพียง
ดีแล้วไอแมนจริงๆ เห็นไหม
เล็กหน้าเหรอ
เออเลขหน้าด้วยเลข
อ๋อ
ท้ายด้วย
เออเกิดมั่งเกิดมีเกิดเป็น
โอ้โชคดีจัง
มาวะ
เศรษฐีคนใหม่
เอาไปไหน
เคยถูกแล้วมันต้องถูกเนาะ
จ้ะถูกโซกับ
สาธุ
กี่สวยด้วย
ทางไอ้ตู้นะลูก
ยาย
หลวงพ่อเนาะ
ยาย
ยายถูกหวยยังได้ยังไงนะ
นะก็ถูกเลยเนาะหลวงพ่อ
เอาเลขใบเอารถใบหลวงพ่อเจอไหมบอก
เอา
อ๋อ
รถมันมาไม่ได้มีสิบล้อมีรถหกมีรถดำรถอะไรก็เอาแต่ทะเบียนหลวงพ่อจึมมันนี่ยังจึม
โอ้ ยายรถเยอะน้อยดูยืมใช้สักคันหนึ่งทียาย
จ้ะ
โอ้ คุณยายถูกหวยบ่อย
เอาน้ำมากรวดกรวดน้ำก่อน
นี่นี่นี่ลงตรงนี้แล้ว
เออเตรียมน้ำกรวดน้ำก่อนเดี๋ยวให้ดู
มาให้หลวงพ่อเจิมรถให้ถูกหวยบ่อย
เออ
ขอเราตรวจด้วยเนาะ
อาขอให้มั่งทำให้รวยให้มั่งให้มีให้ได้เป็นเศรษฐีคนใหม่
ตรงไหน
ยะถาวาริวหะ ปุราปริปุเรนติวะเมไวโตตินังเวตนังปกตะโภคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจชีวะสิทธิภวันตุเตสิวังพระมาจิตตังจิมนุษย์หญิงชาย ทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินมานิมาอาขัดชาหิมีจิตมารักทุกผู้ทุกคนอุอะมะเกื้อกูลกันมาอะมะอุปูจะจะได้ครับสัพพบูชามหาราพังพระวันตุเมมะอาอุสิปักเมนชตังเมนลุยเจริญเจริญขึ้นไงบันชักเป็นเจอบักรักใจรวยรวยยังรวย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 แค่
อายุเจ้าของ
อ่า วันนี้วันเกิดคุณยาย
ยายอายุหกสิบ
หน้าหมอ
คุณยายอายุหกสิบพอดีหกศูนย์
ห้าศูนย์สี่
หกหกศูนย์พอดีเนาะคุณยายเนาะ
ยี่สิบสี่กุมภา
จ้าจ้า
อืม
ยายเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ
เกิดวันที่
วันที่ยี่สิบสี่กุมภาสองห้าศูนย์สี่
สาธุเฮงเฮงรวยๆคุณ
พศอะไร
สี่หกสี่
ยายถูกตลอด
สองห้าศูนย์สี่
สองห้าศูนย์สี่เห็นมันหลวงพ่อฮะให้วันนั้นแน่
เออ หลวง หลวง ตาบอกสองห้าศูนย์สี่เนาะ
สองห้าศูนย์สี่นะ
<laughs>
ห้าศูนย์สี่ห้า
ครับ
สองห้าศูนย์สี่
ศูนย์สี่
สองห้าศูนย์สี่
นะ
ศูนย์สี่พศศูนย์สี่ยี่สิบ
สาธุค่ะ
<laughs> เขา
สี่กุมภ
<laughs>
เกิดพศสองห้านะ
า
เกิดพศสองห้า
ก็เลขที่ก็ห้าสองเนาะหลวงพ่อ
เออก็เกิดพศสองห้า
เลขที่ก็ห้าสองสอง
การเลขที่ก็ห้าสอง
ใช่
โอ
โอ้
้
สวยหมดเลย
ห้าสอง
สวยเลขสวยเลยเนาะ
เลย
ยายถูกบ่อยเอารถมาเจิมกับหลวงพ่อตลอดออกทุกคัน
เออ
<laughs> สาธุสาธุ
อามาโยม